คลิปนี้พามารับชมค่ะรถ 5 ที่นั่งค่ะกับตัว Toyota Corolla Cross ค่ะ คันนี้เป็นตัว 1.8 นะคะ เป็นตัวสปอร์ตได้สีดำเข้ามาคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ ออกห้างป้ายแดง 959,000 เชียวนะ ใครสนใจค่ะ Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ รถ 5 ที่นั่ง พี่ขาคันนี้นะคะ สภาพเดิมสวยมาก ไมล์46,000 โลสนใจไงสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ พาชมรถมือ 2 คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota Corolla Cross คันนี้ค่ะเป็นรถเข้าใหม่เครื่องยนต์เบนซินนะ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นปี 2022 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนี้จะ มีตัวเดียวนะคะ จะเป็นตัว 1.8 สปอร์ต แล้วนอกนั้นจะเป็นไฮบริดนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสปอร์ต เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Cross ปี 2022 ไมล์46,000 โลค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเป็นรถบ้านขับมือเดียว เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สภาพสวยเชียวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดค่ะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 959,000 เลยนะก็ประหยัดไปเยอะมากๆ เหลือเพียงแค่ 699,000 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ถ้าอยากฟรีดาว หรือดาวขั้นต่ำ 2-3 หมื่นดาวมาได้เลย ดาวมากกว่านี้ก็ผ่อนถูกลงนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนค่ะ ได้ไฟ daytime running light ค่ะนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยพี่คะ ตรงนี้เป็น <laughs> สีดำนะคะนี่เป็นรอยมือน้ำหนึ่งเองนะคะ เป็นรอยมือน้ำหนึ่งเอง คันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะ พี่ๆค่ะ กระจังหน้าก็จะได้แบบเป็นแบบกระจังหน้าแบบใหญ่เลยนะคะ ได้ไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะคะ การันตีสภาพเดิมคันนี้นะคะ ฝากระโปรงสามเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยิ้มแต่ว่าคันนี้รู้สึกว่ามีตำหนินิดนึง เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดู คันนี้คือรถเข้าใหม่ รถแรกเข้า ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดทั้งสิ้นนะคะ ดูตัวนี้ดิ ใบแบบว่าหน้าสำเนายังแปะอยู่ด้านหน้าอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวภาษีพรบเรามีการต่อให้ อันนี้ไฟด้านหน้าไฟเดิมค่ะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นออกห้างป้ายแดง 959,000 แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะที่เป็นตัวสปอร์ตนะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ ไฮบริดก็ล้านขึ้นเลยนะคะ ก็ล้านขึ้นเลย เป็นรถที่ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะ เป็นรถแนว crossover ค่ะ พี่ๆค่ะนะคะเอามาดูในส่วนของแม็กค่ะนะคะ ก็จะได้เป็นแบบสีเงินแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ยางปี 2022 นะ ตัวนี้ก็คือเป็นยางติดกับรถมานะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะ ด้านหน้าก็พร้อมกับตัวระบายความร้อนนะคะ และให้ดูซุ้มล้อค่ะ พี่ๆค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปปรับสภาพตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถเข้าใหม่อยู่นะคะ ด้านข้างติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พี่ๆค่ะ สีดำเนี่ยจะบอกว่า ถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆมันก็ดูแบบดูใหม่นะคะ แต่ว่าสีดำอ่ะคือมันกลัวรอย แต่นิดนึงนะคะเป็นแบบรอยมือเลยนะคะ สีขาวกลัวเหลือง สีดำกลัวรอย สีขาวกลัวเหลืองนะมาดูภายในกันพี่ๆคะภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ได้ถุงลมนิรภัย 6 ใบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พวงมาลัยนะคะ คู่หน้าด้านข้างนะคะนะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นรวมเป็น 6 ใบนะคะ ก็ใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ เบาะปรับแมนนวลนะคะ นี่ให้ดูคอนโซลด้านหน้า หน้าจอทัชสกรีน 9 นิ้วเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ แผงประตูสีดำนะคะ นี่ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำใครสนใจกระจกเดิมค่ะพี่ๆค่ะ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้เลยนะจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ มาดูตรงนี้กัน นี่ค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ มีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะนี่ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,699,000 ประหยัดไปค่อนข้างเยอะนะ เพราะออกห้างป้ายแดง 959,000 นะตัวนี้อ่ะนี่ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะหลังคาค่ะพี่ขานี่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเก็บงานปัดฝุ่นนะคะ โอ้หล่อเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะมีตัวรับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลามนะคะ สปอยเลอร์ค่ะ ระบบไล่ฝ้า กระจกตาโตโยต้าพร้อม ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายได้ LED นะคะ เป็นแบบ LED เลย นี่ค่ะให้ดูล้อแม็กด้านหลังพี่ค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์40,000 โลและ46,000 โล ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย นี่ค่ะ เปิดด้านท้ายนะคะ ให้ดูตัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมสวยค่ะ เบาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็มีแบบเป็นฉากกั้นให้ด้วยนะ มีถาดยางรองให้ค่ะ รถรุ่นใหม่ๆนะ ส่วนใหญ่จะได้เป็นแบบว่า ไม่ได้ยางอะไหล่แล้วนะ จะเป็นอุปกรณ์ปะยางนะ อุปกรณ์เครื่องมือฉุกเฉิน แต่ว่ามีแม่ลงแม่แรงให้อยู่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือให้อยู่นะ จากล้ออะไหล่ก็เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินแทนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะต้องมาเก็บงานปรับสภาพอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ให้ดูฝั่งด้านนี้ นี่ ตัวน็อตต่างๆ กระจกมอง ไม่ใช่กระจกมองหลัง กล้องมองหลังนะคะ มีกล้องมองหลัง ก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Cross นะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 ตัวสปอร์ตค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ มีตราสัญลักษณ์ Toyota 60 ปีด้วย ใครสนใจทักหาน้ำหนึ่งได้ ที่เปิดด้านนอกนะคะ นี่เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ แอร์นะคะ ได้แอร์ด้านหลัง ไฟนะคะ นี่มีไฟด้านหน้า มีไฟตรงกลาง รถครอบครัว 7 ที่นั่ง สนใจยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ กระจกเดิมรอบคันค่ะ นี่ มาดูพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็นี่เลขไมล์ 46,000 โล 46,812 โลนะเหยียบเบรกกดปุ่ม start ค่ะ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เป็นแบบดิจิตอลตรงนี้ก็มี ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ คอนโซลด้านหน้า นี่มีการแบบว่าข้อเตือนระวังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนะกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ เป็นแบบ แมนนวลนะคะ มีไฟนะคะด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ เปิดกระจกนะคะ กระจกวิเศษจงบอกค่ะเถิด <laughs> ช่วงนี้สโนไวท์กำลังมานะคะ นี่ค่ะก็มีไฟให้นะคะ ภายในก็ดูสปอร์ตค่ะ สมกับชื่อ 1.8 สปอร์ตเลยนะ นี่ให้ดูหน้าปัดก็โอเคค่ะ มองสบายตาสีขาวกับสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกเนาะ คันนี้นะคะในเรื่องของอัตราการบรรจุน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ 47 ลิตรนะคะพี่ๆค่ะ140 แรงม้าอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เป็นปุ่ม push start นะคะคันนี้นะคะ นี่อันนี้คือสภาพคร่าวๆ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะ ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งด้วย คันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมารับชมกันอีกทีนึง อันนี้คือรถเข้าใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยน้ำถึงก็นำมารีวิวให้ได้รับชมกัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆขานี่คือห้องเครื่องด้านหน้าที่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่ให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆ พี่ขาสภาพเดิมสวยจริงๆน้ำหนึ่งลืมบอกไปนะคะคันนี้ที่เห็นแวบหนึ่งนะที่เห็นแวบหนึ่งตรงนี้เลย ไม่รู้พี่มองเห็นหรือเปล่า เท่าที่น้ำหนึ่งเห็นนะ มีแค่จุดเนี้ยนิดนึงนะ เดี๋ยวเราขอดูดออกนะคะ นิดนึงเลยนะ เนี่ยให้ดูสภาพด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไร เห็นแค่จุดเดียวคือคันนี้ เนี่ยแหละค่ะ คือเสน่ห์ของรถมือสองค่ะพี่ๆค่ะ มีแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง นี่ ก่อนปล่อยจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ699,000ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ กับ Toyota Cross 5 ที่นั่งค่ะ ด้านหลังนี้กว้างนะ ใครสนใจ 5 ที่นั่งนะคะ รถแนว crossover แบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์และรถทุกคันค่ะ เรามีการตรวจสภาพให้นะคะ จากบริษัทชั้นนำจากเยอรมันเลย แล้วก็คันนี้นะคะพี่ๆค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 ผ่อนยาวๆ 84 งวด ขอรายได้นะคะ รายรับอยู่ที่ 13,000 ประมาณ 27,000 28,000 ขึ้นละกันนะคะ คนเดียวได้นะคะ ใครสนใจทักมานะคะพนักงานบริษัทข้าราชการนี่ออกง่ายมากๆนะคะ ถ้าเงินที่โอนเข้าบัญชีนะคะ เงินจากบริษัทโอนเข้าบัญชีนะคะ หรือว่าจากหน่วยงานโอนเข้าบัญชีนี่สามารถออกได้ง่ายๆเลย ใครสนใจคันนี้กับ Toyota Corolla Cross ค่ะ 1.8 Sport ปี 2022 ไมล์ 46,000 โลนะคะ 699,000 จากออกห้างป้ายแดง 959,000 นะ ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลย ผ่อนเริ่มต้น 13,000 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ สนใจทักมาค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำมันขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ